J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ ไปเตรียมสมุดจดการบ้านขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ การบ้านเราไม่มี ดังนั้นครูแพมจะให้เด็กๆคัดคำศัพท์แล้วก็ท่องสูตรคูณ เดี๋ยวครูแพมจะมีเพลงสูตรคูณให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆไปหยิบสมุดจดการบ้านขึ้นมาก่อนเลยค่ะไปอ่ะครูแพมขึ้นสไลด์ให้นะคะ อ่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ส่ง ยี่สิบสี่ วิชาแรกวันนี้ไม่มี เรามีแค่คัดคำศัพท์ วันนี้คัดคำศัพท์คำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ อ่ะ ให้เด็กๆเขียนใส่สมุดจดการบ้านได้เลยนะคะ เด็กๆมีสมุดคัดคำศัพท์ทุกคนอยู่แล้วนะคะ มีทั้งเล่มคัดแล้วก็สมุดนะคะ ดังนั้นเด็กๆคัดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจะทำการตรวจแบบฝึกหัดของน้องนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ครูแพมมีวิดีโอนะคะ เป็นสูตรคูณมาให้ดู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวครูแพมเปิดให้ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ท่องพร้อมกันนะลูกนะ เด็กๆปิดไมค์ท่องนะคะ ท่องด้วยกันนะคะครูแพมเปิดให้
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่อง ก็ลืมลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบ สิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสอ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ง
ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สิบสองหนึ่งสิบสองสองสองยี่สิบสี่สองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสองสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี
เป็นไงคะเด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆไปท่องสูตรคูณด้วยนะคะ จะได้คล่องๆเวลาบวกลบคูณหารเลขนะคะ ทีนี้
่
วันนี้การบ้านไม่มีนะคะครูแพมให้เด็กๆคัดคำศัพท์ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึงคำที่หนึ่งร้อยหกสิบ คัดให้เรียบร้อยนะคะ คัดลายมือนะลูก ใครลายมือไม่ผ่านนะคะ จะต้องคัดใหม่นะคะ คัดเสร็จแล้วเด็กๆท่องสูตรคูณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันเด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ กินร้อนช้อนเราล้างมือเป็นประจำใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ ใครพร้อมแล้วเรามาเจอกันที่โรงเรียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูแพมต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And